ถ้าใครรู้สึกและใครรู้โตมากับเกมเนี่ยจะรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะ เฮ้ย สี่สิบคิวอ่ะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนน เวอร์เกินไปเปล่าไอ้ชาย สองอัดไปนัดเดียวนัดเดียวอะไรเงี้ย พี่ให้คนละนัดพอไอ้น้อง ก็โอเคกับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับ The Respawnable นะครับผม เกมตัวเกมที่ปิดไปแล้วเนาะ แต่ว่าเราเอากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ที่จริงปิดไปตั้งแต่ สิบสาม มกราแล้วนะครับผมเนี่ยตั้งแต่ สามสิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสอง แล้ว แต่เรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม เป็นเกมที่ผมรักและชอบที่สุดในแบบในในโลกเลยล่ะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่า นั่นแหละ มันก็ปิดนานแล้วนะ ก็ไม่ได้อะไร แต่ว่า ผมได้ไปสรรหาจนเจอว่าผมเล่นว่าผมเล่นได้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวมอดนะครับผม เป็นของช่องคนนี้เลยนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง มีเงิน ทอง แล้วก็พวกอะไรต่างๆนะครับผม และนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเสียงสูงสุดเท่าไหร่นะครับผม ก็ใส่เลขไปเยอะๆเลย ส่วนถ้าใครอยากได้เดี๋ยวคลิปหน้าแจกนะครับผม ใช่ไหมครับผมก็จะประมาณนี้เลยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เออ ดูสิคือแบบว่า เป็นเกมที่คิดถึงนะ แต่ว่าไม่สามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้เลยนะ ฝูงนี้ก็เล่นไม่ได้เลยนะ เพื่อนก็คือก็เล่นไม่ได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเกมออฟไลน์ไปแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละ เป็นเกมที่คิดถึงมากๆเลยนะ คือแบบ เป็นเกมที่เรารักที่สุดเลยอะ ตั้งแต่เด็กนี้เล่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่เกม ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆอะ จน จนมันปิดที่จริงอะผมขอพูดเลยนะว่าตอนก่อนเกมปิดผมก็ไม่รู้ ผมมารู้ตอนที่เกมมันแบบว่าไม่กี่วันแล้วปิดแล้วไง ประมาณแบบสองวัน สองวัน ประมาณสองวันเนี่ยแหละ เออ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้อะ ที่แบบว่าเกมมันจะปิดแล้วแบบรู้สึกเสียดายเล็กน้อยนะ แต่ว่านั่นแหละ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าให้ตัวเกมมันปิด แล้วผมก็แบบว่าเก็บไว้ในความทรงจำเนาะว่าแบบอาจจะไม่ได้เล่นอีกแล้ว ก็เสีย เสียใจนะ แต่เสียใจเพราะว่าเป็นเกมที่เราเล่นมาตั้งแต่เด็ก สำหรับใครที่อยากได้ตัวเกมนี้นะ ถ้าสมมติว่าแบบว่าไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำสอนเนาะ ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่ามารีวิวและเล่นให้ดูในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็คือความสนุกความอะไรมันยังอยู่นะ นี่แหละมา เรามาเล่นกันดีกว่าทุกคนว่าเป็นเกมที่คิดถึงนะ มาก็แมปแรกเลย แมปแรกเลย คิดถึงนะ เอาจริงคิดถึงมากกับเกมแบบนี้นะ คือแบบว่าไม่คิดว่าจะได้เล่นนะนะ เออ คิดว่ามันไม่น่าจะได้เล่น มันก็ยังได้เล่นเนาะ เออ ไป เนี่ยบรรยากาศที่คิดถึง เป็นไงบอกแล้วว่าแรง ถ้าแหลกขออภัยด้วยนะ เอ้ย เป็นเกมที่คิดถึงมากๆ ถ้าใครรู้สึกและใครรู้โตมากับเกมเนี่ยจะรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงเนาะ มันน่าเล่นมาก <laughs> ติดเกมนี้มากนะ สมัยก่อนนะติดเพราะแบบติดเลยอะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เกมที่แบบหนึ่งในดวงใจเลย เออ เกมแบบหนึ่งในดวงใจที่เราจะได้เล่นนะ เออ ลองเพลย์ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเลยท่านผู้ชม เฮ้ย โลป้องกันก็มาว่ะ ไอตัวบาซูก้านี่ก็แบบแรงแรง นึกถึงตอนที่แบบว่ายังไม่แบบตอนที่แบบว่าเกมแบบไม่นี่เนาะ ผมเนี่ยตายบาซูก้าบ่อยๆ แล้วพอไปเจอพวกแบบพวกเติมพวกอะไรเงี้ย แล้วก็สู้ไม่ไหวเพราะว่าเราแบบ free to play เออ
อ่าฮะ
ผมไม่เคยเติมนะเกมเนี่ย จนเกมปิดผมได้มีอุปกรณ์เกือบเกือบครบทุกอย่าง เพราะว่าทำไมถึงบอกเกือบครบ เพราะว่าถึงมันจะหมดก็จริงแต่ว่ามัน ของบางส่วนไม่มีนะ คือ เล่นตามที่มีไป แต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ผมโหลดกันมาได้ผมก็ไม่ลบเลยนะ เออ ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามเกมอะไรใหม่ก็ตามผมก็ ไม่นี่นะ เออ ผมก็ไม่ยอมเปลี่ยนเกมไปไหนนะ ขออภัยทุกคนพอดีแบบเป็นหวัด เฮ้ย สี่สิบคิวอ่ะ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนน เวอร์เกินไปเปล่าไอ้ชาย โอ้โห สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แต้ม ค่า สี่สิบ ตัว ไอ้น้องก็เวอร์เกิน มามาทุกคนอีกสักตาหนึ่งก่อนจะไปทางนั้นขอเป็นด่าน ด่านที่ผมชอบ ผมชอบด่านนี้นะ กองบัญชาการเลย ลองมาก็ด่านแรก เออ เป็นด่านที่แบบ เป็นด่านที่เล่นนะ กองบัญชาการไม่ใช่นะ คือแบบว่ามันกระจุกรวมแล้วมัน มันไอ้นี่ดี เออ ไม่ใช่อะไรหรอก เออ ผมว่ามันเป็นตอนอัดคลิปนะ เพราะว่าตอนผมเล่นปกติมันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ พออัดคลิปแล้วมันแหลก ถ้าถ้ามันกระตุกไงขออภัยด้วยละกันเนาะ เออ มัน มันยากไหม เออ มันยาก นี่ลูกซองอัดไปนัดเดียว นัดเดียวอะไรเงี้ย พี่ให้คนละนัดพอไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย หยุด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 อย่าอย่า คุณไม้ไม่ต้องกลัวคุณไม้ ไอตัวนี้ปืนกลหนักคือแบบโอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ย จะหนีวนไปไหนล่ะพี่เอ้ยอย่าอย่าอย่า ถึงผมจะเอาเกาะมาเยอะแต่ผมก็อันนี้อยู่นะ อ้าว ยิงหนึ่งไม่ถึงสอง เดี๋ยวรี reload แป๊บนึงพี่ reload แป๊บนึง reload แป๊บนึง ขอนัดนึงสวย ติดกับผมนะเด้ ก็ถือว่ายังเอ้ย นี่ก็ยิงนัดนัดนัดเดียวได้เลยนะ หัวแตกไปดีน้อง เฮ้ย เก็บ เก็บ เก็บสอง เก็บสองได้ปะสองได้ ไม่สามนะ ไม่สามนะ เพราะกระสุนหมดก่อนไม่สาม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พี่อยากโอนอัวกันหลาย ไม่ไหวแล้ว โอนอัวกันนักใช่ไหมอืม โอ้ย ตัวหลังโดนแทนผมจะให้ลูกตัวลูกซองมันโดนนั่นน่ะ ไม่ไม่ไม่ยายายา แหม อืม อืม แตกไปดีน้อง มีลูกซองตัวเดียวแต่โดนสองตัวเวอร์ไปเปล่าไอ้ชาย มา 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 พี่มาแล้วน้อง ไหม ไอ้ไหม ไอ้ไหม อย่าหนีไอ้ไหม ลูกซอง ไอ้ซอง ไอ้ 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 ไอ้สเน็ก เฮ้ย มาพร้อม กี่คิวครับพี่ กี่คิว กี่คิวว่ามา สามสอง โอ้โห มันมันน้อยกว่าเมื่อกี้วะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ถือว่าค่าเยอะ ตายศูนย์นะ ตายศูนย์นะ ถึงจะ ถึงจะไม่ no damage แต่ว่า no no death นะครับผม ตายศูนย์นะ เออ ไอ้ไม้ไม่ได้ฆ่าใครเลย มันเหลือเก้าเลยวะ โอ้โห ตายเก้าเลย ไม่เป็นไรฮะ เรา พวกบอทก็งี้แหละ ถึงจะเล่นกับบอทก็ยังสนุกนะ เอาจริงเกมเนี้ย เออ ถึงจะเล่นบอทก็ยังสนุกนะ โอเคนะ เออ ถ้าไงถ้าใครอยากได้เกมนี้แล้วอยากเล่นเดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนแล้วกันนะครับผม จะสอน คลิปหน้าจะสอนลงนะครับผมว่ามันลงยังไงเล่นยังไง แต่บอกผมบอกเลยว่าง่าย เพราะว่ามันไม่ได้แบบแยกไฟล์ Data หรือ โอ บี บี นะ เป็นแบบไฟล์เดียวเลย ไฟล์เดียวๆเลย เดียวๆเลย ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากได้คลิปหน้าเดี๋ยวไปแจกนะครับผม วันนี้ The Respawnablas สองพันยี่สิบสี่ ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงอีกนะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้เนาะก็ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับผม